Welcome back to Midnight Report Special ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คืออาจารย์เบนซ์ครับผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนการขายสินค้าไทยบนเว็บไซต์ Amazon นั่นเองครับ
อาจารย์เบนซ์ขาเรามาคุยกันต่อดีกว่าค่ะ คือสมมติว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านเนี่ยฟังอาจารย์เบนซ์พูดในช่วงแรกไปแล้ว ก็มีความคิดที่อาจจะอยากเริ่มขายของออนไลน์เป็นจริงเป็นจังแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าตั้งใจจะทำอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์เบนซ์มีคำแนะนำไหมคะว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยควรจะเริ่มต้นอย่างไรบ้างค่ะ
แน่นอนครับจริงๆกลุ่มมือใหม่ที่อยากให้เข้ามาที่สุดก็คือกลุ่ม SME ที่ขนาดเล็กและขนาดกลาง
ค่ะ
ที่มีสินค้าอยู่ในมือที่ไม่ใช่รูปแบบของบริการ เพราะสินค้าในบน
อืม
Amazon เนี่ยเขาเปิดกว้างมาก
ค่ะ
ถ้าสินค้าเป็นแบรนด์ตัวคุณเนี่ยผมอยากให้รีบไป เพราะโอกาสการขายได้ราคาสูงกว่าในประเทศไทยมหาศาลมากครับต่อมาก็คือพ่อบ้านแม่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านคนไหนที่ยังว่างจากการเลี้ยงลูก
อืม
หลายคนมากมายที่มาเรียนกับผมเนี่ยบอกอาจารย์ผมเนี่ยที่มาเรียน
ค่ะ
Amazon อาจารย์เพราะว่างจากการเลี้ยงลูก ก็อยากให้มา
อืม
ครับ
enjoy กัน หรือบางคนว่าพอลูกโตๆปุ๊บอยู่ช่วงบั้นปลายแล้ว อยากจะเฮ้ยก่อนเกษียณอยากให้มีงานทำก็ Amazon ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าใครๆก็มาเรียนได้เลยมา
อืม
ใช่ครับ
เริ่มงานตรงนี้ได้แล้วผลตอบแทนล่ะคะอาจารย์เบนซ์มันมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ผลตอบแทนจริงแล้วก็อยู่ความตั้งใจแต่ละคนส่วนใหญ่ผมจะมีการบ้านให้กับลูกศิษย์
ค่ะ
ถ้าหลายคนทำตามที่ผมได้บอกและตีโจทย์ในสิ่งการบ้านผมแตกเนี่ยหลายคนมากมายเนี่ยเขาทำกันก็ 1,000 ดอลลาร์ก็ประมาณ 30,000 บาทต่อเดือนที่เขาทำได้
30,000 บาทต่อเดือน
อืม
ใช่ครับ
ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
บางทีเยอะกว่ากินเงินเดือนพนักงานบางอย่างด้วยนะ
อืม อืม
ถูกต้องครับ
บางตำแหน่งด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
การขายของออนไลน์อย่างเงี้ยครับเวลา ซื้อของหรือว่าขายของข้ามประเทศเราต้องมีการดูระหว่างกฎหมายการส่งของระหว่างประเทศหรือเปล่าครับว่าอย่างประเทศอื่นเนี่ยมีกฎข้อห้ามว่าห้ามส่งอะไรสินค้าบางอย่างเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ แล้วในการส่งสินค้าไปต่างประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยเราคงอาจจะไม่ต้องแบบทำรายละเอียดแบบลึกถึงเรื่องกฎหมายอะไรเขาขนาดนั้นได้เพราะว่าจริงๆ
อืมครับ
แล้วเราส่งสินค้าเนี่ยเราไม่ได้ส่งแบบเป็นลักษณะว่าบริษัทกับถึงบริษัทอยู่ที่นู่นหรือนำเข้าแบบส่งออกเป็นทางการ
ครับ
อันนี้เป็นการส่งแบบหาเพื่อนกับเพื่อน
อ๋อ
โดยตรงเหมือนกันแล้วจะเรียกในศัพท์อังกฤษคือ C2C
C2C
ใช่ครับ customer to customer ที่เข้าไปหาทางลูกค้าโดยตรง
อืม
ดังนั้นคือทางอเมริกาจะไม่ซีเรียสในการตรวจสอบพวกสินค้าเท่าไหร่
อ
อ๋อครับ
ครับผมื
ม
ดังนั้นสินค้าหลาย ๆ ตัวมากมายคือเราสามารถส่งได้
สามารถส่งได้
ครับตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าบางกฎหมายบางข้อใช่ ถ้าเกิดนำเข้าโดยตรงอาจจะไม่ได้ แต่ว่าการส่งแบบนี้บางตัวได้
อืมครับ บางตัวได้เหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้อง
อืม
แล้วถ้าเป็นเรื่องภาษีล่ะครับ
ภาษีปลายทางส่วนใหญ่นี่ลูกค้าต้องเป็นคนรับผิดชอบ ผู้ซื้อปลายทางต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ผู้ซื้อ
แต่หน้าที่ผู้ขายพวกเราก็คือต้องปกป้องผู้ซื้อเหมือนกัน
อ๋อครับ
โดยการที่ต้องเขียนใบประเมินราคาในปลายทางนี้ให้ต่ำที่สุด
ให้ต่ำที่สุด
ใช่ครับก็มีวิธีการเขียนอยู่
เพื่อที่จะได้ให้ภาษีที่เขาอาจจะต้องเสียเนี่ย
อ๋อ
เสีย
ต่ำที่สุดด้วยใช่ไหมครับ
ก็คือไม่เสียเลยจะดีกว่า
ไม่เสียเลยจะดีกว่า
จะดีกว่าถูกต้องครับ
ค่ะเมื่อกี้อาจารย์เบนซ์บอกว่าเนี่ยอย่างในสินค้าของเมืองไทยอาจารย์เบนซ์แนะนำเป็นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วอย่าง
ครับ
SME ต่างๆสินค้าประเภทไหนคะอาจารย์เบนซ์ลองเจาะได้ไหมคะว่าเป็นน่าจะเป็นอะไรที่ขายได้แล้วก็เป็นไปได้ในตลาดอเมซอน
ใช่ จริงๆแล้วสินค้าที่ผมอยากให้ไป มากสุดก็คือสุขภาพและความงาม
อืม
สุขภาพและความงามเพราะอะไรเพราะว่าตรงความต้องการความสวยความงามของในต่างประเทศยังไงพวกนี้ไม่มีวันสิ้นสุด
ค่ะ
และกำลังการซื้อผมจะเรียกว่าเป็นคนซื้อที่บ้าคลั่งบ้าคลั่งหมายว่าคือกล้าที่จ่ายทุกราคา
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดหลายคนมากมายอาจจะขายในเมืองไทยประมาณขวดหนึ่ง300 400แต่คุณอาจขายในต่างประเทศได้ขวดละ
ค่ะ
1,200 ถึง 1,500
โอ้โฮ
อืม
ดังนั้นคือสินค้าถ้าเกิดคุณเป็นแบรนด์พวกสุขภาพหรือความงามทุกกรณีเนี่ยเราอยากให้ไปว่าเป็นครีมทาตาครีมทาสิวหรือครีมทุกสารพันครีมหรือว่าอาจจะเป็นน้ำหอมที่เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นโอกาสของทางธุรกิจตัวคุณผมอยากให้คุณลองไปต่อยอดที่นั่นดูมันมีโอกาสการขายอย่างยิ่งครับ
ค่ะ อืม แล้วการตั้งราคาล่ะคะอาจารย์เบนซ์เกี่ยวไหมคะเห็นอาจารย์เบนซ์บอกว่าบางครั้งเนี่ยการตั้งราคาก็เป็นการเหมือนกับช่วยซื้อความมั่นใจของลูกค้าในระดับหนึ่ง
มันน่าแปลกเหมือนกันอย่างคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีหลายคนมากมายผมก็แปลกใจคนไทยบางอย่างว่าชอบตั้งราคาต่ำๆบางทีต้นทุน200
ค่ะ
บาทตั้งขาย400คือตั้งแบบขอกำไร50 บาท
ค่ะ
แต่ใน Amazon เนี่ยผมอยากจะบอกเลยครับว่าแบบคุณอย่าไปตั้งแบบนั้น
อืมครับ
อืม
คุณอย่าไปมองว่าคนซื้อจะต้องซื้อราคาต่ำคน
อืมครับ
Amazon เป็นผมจะเรียกว่าเป็นเกียรติ high class ก็คือว่าชอบซื้อราคาของแพง
คือเหมือนมั่นใจไป
ชอบซื้อราคาของแพง
มั่นใจมากกว่าคือในอีกประเด็นหนึ่งคือ
ด้วยค่ะ
Amazon เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือใน Amazon ในอเมริกาอย่างยิ่งเป็นอันดับที่หนึ่งดังนั้นคือหมายความว่าราคาทุกราคาเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยว
ค่ะ
Amazon ก็เคลียร์กับผู้ซื้อให้ หน้าที่ของเราก็คือว่าผู้ขายเราเนี่ยจำเป็นต้องที่ลงในราคาที่เหมาะสม
อ๋อ
ที่เหมาะสม
ผมเรียกว่ากำไรที่เหมาะสมถ้าคุณเป็นคนแรกที่ลงผมบอกเลยครับว่าตั้งราคากำไรที่คุณต้องการทั้งหมด
อืมครับ
ประมาณได้ไหมคะประมาณ50% 20%ต้องประมาณไหนดีคะ
ผมบอกเลยนะ 500%
500%เลยเหรอ
ถูก
500%
คะ
ต้องครับ
ทาง business นี่เขาบอกว่ากำไรมหาศาลเลยนะครับถ้า
อืม มหาศาล
ใช่ใช่
เรียกอย่างนี้
จริง
เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนแรกที่ลง
อืมเป็น first mover สามารถตั้งราคาเองได้เลยอ๋อครับ
first mover ใช่ ก็เหมือนตัวอย่างอย่างปลาทาโร่ต้นทุน30 บาท
ครับ
240 บาทมันเท่าไหร่กี่500%เกินด้วยซ้ำ
ๆค่ะ
อืมครับ
มันเกินด้วยซ้ำและ
อืม
อย่างนี้อาจารย์เบนซ์คือพูดก่อนหน้านี้แล้วว่า Amazon เนี่ยดังมากเลยในอเมริกาใช่ไหมครับคือพฤติกรรมการซื้อของคนอเมริกันจะเป็นยังไงบ้างครับจากประสบการณ์ที่อาจารย์เบนซ์เห็นมา
ใช่ครับในอเมริกา ถูกต้อง ใน2 ปีครึ่งที่ผ่านมาที่ผมดูในตลาดอเมซอนจะรู้เลยว่าคนซื้อเนี่ย คือเขาเชื่ออเมซอนอย่างยิ่งเขาไม่สนใจนะว่าผู้ซื้อ
ครับ
ค่ะ
จะ ไม่ใช่ครับเป็นผู้ขายว่าเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า
คือเขาเชื่อแบรนด์
อืม
เขาเชื่อ branding ของใน Amazon ล้วนๆเลยคือต่อให้คุณอย่างพวกคุณสองคนแบบไปสมัครแล้วลงสินค้าสักตัวหนึ่งปุ๊บ
Amazon อืม
แล้วเกิดมันมีผู้ซื้อสนใจเขาซื้อทันที
ค่ะ อ
เขาจะ
อ๋อื
ม
ไม่ดูแต้มจะไม่ดูประวัติจะไม่ดูการขายจะไม่รู้เลยว่าคุณจะมาจากไหนแต่
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
เขารู้เนี่ยว่าคือมีสินค้าให้เขาได้ไหม
อืมครับ
และราคาบางทีเกิดคุณเป็นคนเดียวที่ลงด้วยต่อให้ราคา 1,000 ดอลลาร์คุณก็ยังขายได้
คนอเมริกันจากประสบการณ์สู้ราคาไหมครับ
สู้ราคาคือขอให้ได้สินค้าฉันต้องการเขาสู้หมด
อ๋อคืออะไรที่ในอเมริกาไม่มี
ใช่
เขาแล้วเขาพร้อมที่จะจ่ายเขามีกำลังที่จะจ่ายเขาซื้อเลย
ใช่ดังนั้นผมมักจะบอกลูกศิษย์เสมอว่าให้ตั้งในกำไรที่มันสูงไปเลย
ค่ะ
คือบางชิ้นบางอย่างถ้าเกิดต้นทุนถ้าเกิดคุณมีแค่200คุณบอกตั้งเลยตั้งมา
อ๋อครับ
2,000 คือตั้งให้แบบนั้นไปเลยคือตั้งราคากำไรสูงสุดก่อนเวลาเราจะปรับราคาจากกำไรลงมาต่ำมันดีกว่ากำไรต่ำๆขึ้นไปสูงมันยาก
ค่ะ อ๋อเพราะเดี๋ยวถ้ามีคู่แข่งมี competitors เข้ามาราคาเราก็จะต้องปรับลงมาอยู่แล้ว
ใช่ลดลงมา ดังนั้นคือถ้าคุณยิ่งเป็นเจ้าแรกก่อนอย่างที่บอก SME คนไหนที่มีสินค้านี่เลยให้รีบเข้าไปโอกาสธุรกิจมีเยอะมาก
ค่ะอาจารย์เบนซ์ค่ะเมื่อกี้อาจารย์เบนซ์บอกว่าคนที่จะตั้งใจไปขายของในตลาดอย่าง Amazon เนี่ยจะต้องมีการศึกษาทำการบ้านพอสมควรก่อนที่จะเริ่มตรงนี้ค่ะการบ้านที่ควรจะทำพื้นฐานที่ควรจะมีอะไรบ้างคะอาจารย์เบนซ์
แน่นอนครับในการบ้านอย่างแรกต้องเข้าใจครับว่า Amazon ไม่ได้ฟรี
ค่ะ
คือ Amazon ก็จะมีค่าบริการในเดือน 1,250 บาทแต่จริงเป็นเหรียญนี่ประมาณ
1,200
39.99 ดอลลาร์
ค่ะ
ประมาณนั้น
อืมครับ
ดังนั้นก็คือถ้าเกิดคุณได้เสียรายเดือนปุ๊บเอาอาจารย์เสียรายเดือนแล้วอย่างไรเราสามารถลงสินค้าได้ประมาณ1ล้านชิ้น
1 ล้านชิ้น
1 ล้านชิ้น
ถูกต้องครับ1 ล้านชิ้นคือมหาศาลมากแต่
โอ้โห
ค่ะ
บางคนถ้าเกิดใครรู้จัก eBay เนี่ย eBay จะสมัครฟรีก็จริงไม่เสียตังค์แต่เขาให้คุณลงได้เพียงแค่10ชิ้นต่อเดือน
ค่ะ อ
อย่างนี้คือ10ชิ้นหืมายความว่าสมมุติถ้าสินค้าเหมือนกันกระดาษ2แผ่นนี้ครับ1
ม
ครับ
ชิ้นกับ2ชิ้นถือว่าเป็น2ชิ้นหรือเปล่าครับ
2ชิ้นแล้วครับ
อ๋อจะไม่ถือว่าเป็นชนิดเดียว
อ๋อ
ใช่ครับถูกต้องอย่าง eBay ก็จะนับเป็นชิ้นที่คุณลงไปเลย
อ๋อครับ
ค่ะ
ดังนั้นคือโอกาสในทางธุรกิจในการที่คุณสามารถขยายตลาดหรือว่าสามารถสร้างตลาดคุณใหญ่ในวินาทีแรกทำได้ทันที
แสดงว่าอาจารย์เบนกำลังแนะนำว่าให้เลือกสินค้าให้ลงให้เหมาะกับตลาดด้วยใช่ไหมคะอย่าง eBay เนี่ยถ้าเป็นของมือสองควรจะลง
ใช่ครับ
ถ้าเป็นของค้าปลีกควรจะมา Amazon มากกว่า
ก็ถ้าเกิดเราวางตำแหน่งจริง eBay คือตลาดของเก่าอันดับหนึ่งของโลกแต่ถ้า
ค่ะ
Amazon คือตลาดค้าปลีกของใหม่อันดับหนึ่งของโลก
อ
อืมครับ
ดังนั้นก็คือถ้าเกิดคุณเลือกตลาดที่ถูกต้องถ้าเกิดใครที่เหมาะสมที่แบบชอบสะสมของเก่าอย่าเอาไปขาย
ืม ค่ะ
eBay น่าจะดีสุดแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแพ็กเกจจิ้งของใหม่ๆหรือว่าคุณทำธุรกิจใหม่ๆแล้วก็มีสินค้าที่แบบอยู่ในมือแบบเป็นชิ้นเป็นอัน
อืม
ค่ะ
อันนั้นแหละยิบไป Amazon จะดีกว่า
อื
นี่ไป Amazon ทันที
ถูก
ม
เลยอ๋อครับและอย่างนี้จากประสบการณ์ของอาจารย์เบนซ์ครับคือการทำธุรกิจหรือว่าตลาดโลกออนไลน์เนี่ยคือมีอะไรที่เราควรจะต้องระวังบ้างไหมครับ
ต้องครับถูกต้อง ในสิ่งที่เราควรระวังที่สุดก็คือ ความกลัว ผมจะเรียกว่าความกลัวดีกว่าคือหลายคนกลัวคิดไปก่อนคิดว่า
ความกลัว
ค่ะ
ไม่มีใครซื้อ
อืม
ฉันจะขายได้เหรอ ฉัน
ค่ะ
ไม่เก่งอ่ะ ฉันไม่ได้อ่ะคือ ถ้าคุณมีทัศนคติอย่างนี้เนี่ยโอกาสจะก้าวเดินไปกันได้ไกลยากเพราะหลายหลายคนมากมายลูกศิษย์ผมมีเยอะก็จริงแต่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีไม่กี่คน
ค่ะ
ทำไมที่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าเขากลัวหรือหลายคนบอกว่าไม่มีเวลาฉันจะไปศึกษาทำไมบางคนมาเรียนกับผมจ่ายเงินแล้วก็จริงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ดังนั้นก็คือโอกาสมันมีอยู่ตรงหน้าขึ้นอยู่ว่าคุณถ้าเกิดคุณกล้าที่เดินเข้าไปแล้วรับรู้เรียนรู้กับมัน ขอให้คุณตั้งใจเถอะมันไม่มีอะไรที่คุณจะทำไม่ได้
เพราะอาจารย์เบนบอกว่ารายเดือนที่เราต้องเสียจริงๆให้ Amazon ก็แค่ 1,000 กว่าบาท
200 กว่าบาทถ้าเราเทียบกับการไปเช่าหน้าร้านของจริงๆโลกความจริงเนี่ย
อืมครับ
1,250 บาท มันมีไหมในประเทศไทย
จองบูธที่ไหนก็ไม่ได้
ไม่มีนะ
ยังไม่มีเลย
อืมครับ
ยังไม่มีเลยค่าจ้างบางคนยังไม่ถึงด้วยซ้ำ
อืม
ดังนั้นก็คือบอกไงว่าหลายคนก็คือรับความเสี่ยงอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือความที่น่ากลัวสุดคือคนไทยรับความเสี่ยงอะไรไม่ได้ฉันไม่ต้องการจะเสียแต่อยากได้เงิน
ค่ะ
โอ้โฮอืมครับ
แต่อยากได้เงินแต่สุดท้ายผมเรียกว่า Amazon คือการลงทุน การลงทุนที่ว่าแค่ 1,210 บาทคุณลงได้สินค้าได้1ล้านชิ้น
ค่ะ
คุณสามารถสร้างโอกาสทางธุรกิจที่มันจะมีมูลค่าตลาดถึง 2.8 พันล้านดอลลาร์
2.8 พันล้าน
ใช่
โอ
ดอลลาร์
อันนี้คือ Amazon ต้ลาดนี้มูลค่ามันมหาศาลอย่างยิ่ง
มหาศาลมากอืม
ดังนั้นเกิดคุณแล้วคุณจะรออะไร
ค่ะ
อย่างน้อยเกิดคุณได้เริ่มต้นในวันนี้คุณมีโอกาสที่จะทำธุรกิจได้ดีกว่าใครคนอื่นเขา
อืม
แสดงอาจารย์เบนกำลังจะบอกว่าโอกาสแล้วก็ตลาดของ Amazon มันใหญ่มากจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องและหนึ่งอย่างของสำหรับใครที่สนใจในธุรกิจนี้ต้องมีบัตร
อืมครับ
credit card
อ๋อค่ะ
บัตร credit card ทำไมเพราะว่าบัตร
อืม
credit card เอาไว้ค้ำประกันในการจ่ายค่ารายเดือนไม่ว่าจะเป็น eBay หรือ Amazon เขาบังคับทั้งคู่ต้องมีบัตร
อืม
credit card หนึ่งใบ ตรงนี้แล้วก็สมุด book bank ธนาคารกรุงเทพหนึ่งเล่ม
ทำไมต้องธนาคารกรุงเทพอะคะ
เพราะกรุงเทพจะทำหน้าที่ในการโอนเงินจาก Amazon กลับมาที่ประเทศไทยให้
อ๋อก็คือสะดวก
อ๋อคือเป็นธนาคารที่เขา
ใช่ครับถูกต้อง
co กันอยู่อย่างงี้เหรอครับ
ใช่ครับถูกต้อง
อ๋อครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่มีบัตร credit card เราสามารถใช้บริการของ K Cyber Banking ได้คือ K-Bank
ค่ะ
อืมครับ
มีบัตรตัวนึงเรียกว่า K Web Shopping Card สามารถที่จะสมัคร Amazon ได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้อันนี้เป็นทริคเลย
ได้ด้วยเหมือนกัน
เป็น trick เหมือนกัน
นะคะที่อาจารย์เบนมาบอก
แต่อย่างนี้ที่อาจารย์เบนซ์บอกครับเนี่ยว่าคนเราเนี่ยคือห้ามกลัวใช่ไหมครับเรียกว่าถ้ากลัวแล้วกลัวที่จะก้าวเดินเราก็จะไม่ไปไหนก็จะอยู่ที่เดิมอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งหลักสำคัญเลยในการทำธุรกิจโลกตลาดออนไลน์ใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ แน่นอนครับว่าทั้งไทยและเทศหลายคนคือเราคิดไปก่อนว่ามันจะขายไม่ได้คิดไปก่อนว่า
อืมครับ
ค่ะ
มันจะไม่ได้
ไม่ได้อืม
คือคิดมันไม่ได้ไอ้คำว่าไม่ได้มันคืออะไร
อืมครับ
มันทั้งที่ยังไม่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
อืมครับ
ดังนั้นเกิดคุณไม่คิดว่าคำว่าไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าคุณเดินไปสิบางทีสิ่งคำว่าไม่ได้อาจจะเป็นได้ก็ได้ใครจะไปรู้
อืมครับแล้วนอกจากความกลัวมีอะไรอีกไหมครับ ที่เป็นหลักสำคัญเลยว่าเราต้องมีในการทำตลาดโลกออนไลน์เนี่ย
ข้อสำคัญสุดถ้าเกิดต่างประเทศอย่ากลัวอังกฤษ อย่ากลัวภาษา
ครับ
ค่ะ
ข้อสำคัญหลายคนบอกคุยผมมากมาอาจารย์ผมไม่เก่งอังกฤษ ไม่เก่งอังกฤษเพราะผมส่วนตัวอาจารย์ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งแต่อาจารย์ก็สู้กับมัน
ค่ะ
สิ่งเดียวก็คือเราสู้กับมันให้เต็มที่ก็ ผมบอกกลับมาด้วยความคืออย่ากลัว
อย่ากลัวอืม
ถ้าคุณมีคำเดียวว่าอย่ากลัวทุกอย่างมันเปิดกว้างหมด
อืมครับ
ค่ะ ก็คือแค่เปิดประตูของเราออกไปยังไงเราก็ไม่ได้คุยกันต่อหน้าอยู่แล้วก็เป็นการคุยผ่านออนไลน์ก็สามารถศึกษาได้ใช้
ใช่
Google หรือว่าใช้ Dictionary มาช่วยได้นะคะวันนี้
ใช่ครับผมถูกต้อง
เราได้ข้อมูลเราได้ความรู้มากมายเลยจากอาจารย์เบนนะคะมีทริคเล็กๆน้อยๆมาบอกกันด้วยนะคะซึ่งตลอด1ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเราก็ได้มีการคุยกับกูรูเป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาดใน Amazon นะคะแล้วก็มีเรื่องรอบโลกอย่างเช่นเรื่องที่ สมเด็จฮุนเซนนะคะออกมาบอกว่าเขาจะอยู่ต่อไปอีก30ปีค่ะ
อืมใช่ครับนอกจากนั้นนะครับยังมีเรื่องที่นักโทษในอินโดนีเซียนะครับร่วมกันผลิตลูกฟุตบอลนั่นเองครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เบนซ์มากเลยนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกับเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเรา 3คนขอลาไปก่อนนะคะแต่ว่าก่อนจะไป Don't forget to follow us on Facebook, Instagram and Twitter at Mono29TV.
อื ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ทาง Instagram Facebook หรือว่า Twitter Mono 29 TV นั่นเองครับ วันนี้พวกเรา 3 คนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ